เน้นทุกตัวชัวร์ทุกคู่วันนี้กับผมเติ้ลนะครับ สวัสดีสมาชิกช่องเจาะสกอร์ทุกท่านครับ มาพบกับบทวิเคราะห์วิจารณ์ฟุตบอลทั้งลีกหลักลีกรองนะครับ เลือกมาให้แบบเน้นๆครับ มีอัปเดตกันตลอด 24 ชั่วโมง ตัวแรกวันนี้เป็นศึกฟุตบอล FA คัพอังกฤษเป็นการแข่งขันคู่ระหว่างลิเวอร์พูลนะครับทีมจากพรีเมียร์ลีกเจอกับบาร์นสลีย์ทีมจากลีกวันครับ โดยคู่นี้จะลงสนามเวลา 2:45 นาที ลิเวอร์พูลนะครับผลงานช่วงหลัง 5 เกม ชนะ 2 เสมอ 3 ครับล่าสุดบุกเสมออาร์เซนอลในเกมลีกมา 0-0 ขณะที่บาร์นสลีย์นะครับชนะ 1 เสมอ 1 แล้วก็แพ้ 3 ล่าสุดก็บุกเสมอวีแกนมา 1-1 นะครับซึ่งคู่นี้เนี่ยเจอกันครั้งสุดท้ายนะครับต้องย้อนไปในปี 2008 นะครับก็เป็นบาร์นสลีย์ที่เอาชนะลิเวอร์พูลได้ 2 ประตูต่อ 1 วันนี้เงื่อนไขก็ถือว่าค่อนข้างสูงเลยนะครับให้ลิเวอร์พูลเนี่ยต้องยิงขาดถึง 3 ประตูนะครับก็ยังมองว่ามีโอกาสนะครับด้วยคุณภาพทีมณตอนนี้เนี่ยความห่างค่อนข้างพอสมควรนะครับลิเวอร์พูลเล่นในบ้านด้วยก็คงจะเน้นเต็มที่เหมือนกันนะครับอาจจะมี rotation บ้างบางรายแต่ว่าด้วยตัวหลักๆประมาณครึ่งทีมเนี่ยเชื่อว่าลงสนามแน่นอนนะครับเพราะฉะนั้นในโอกาสชนะยังมองว่าสูงนะครับแล้วก็คิดว่าชนะขาดครับคู่นี้เลือกไปที่ลิเวอร์พูลครับส่วนคู่ที่2ครับไปกันที่ศึกฟุตบอลกันโชเซเรียอาอิตาลีเกมคู่ระหว่างยูเวนตุสพบเครโมเนเซ่ลงสนามเวลา 2:45 นาทีนะครับยูเวนตุสเนี่ยปัจจุบันก็อยู่ในโซนครึ่งบนของตารางมี36คะแนนขณะที่เครโมเนเซ่กลางตารางมี22คะแนนนะครับ5เกมที่ผ่านมาครับยูเวนตุสชนะ4แล้วก็เสมอ1ล่าสุดบุกชนะซาซูโอโลนะครับ 3-0 ส่วนเครโมเนเซ่เสมอ2แพ้3ครับล่าสุดก็เปิดบ้านเสมอกับไกอารีมา 2-2 คู่นี้เจอกันบ้านเครโมเนเซ่เป็นยูเวนตุสนะครับบุกชนะได้ 2-1 วันนี้เงื่อนไขก็ให้ทางยูเวนตุสต้องมี2ประตูนะครับก็ดูแล้วมีโอกาสนะครับบอลกำลังมั่นใจนะครับฟอร์มดีตัวหลักอย่างทางโจนาธานเดวิดนะครับเคนันยิลดิสวันนี้ก็พร้อมลงสนามด้วยนะครับเล่นในบ้านเหนือกว่าเยอะนะครับเชื่อว่าชนะขาดครับคู่นี้เลือกไปที่ยูเวนตุสครับส่วนคู่ที่3เป็นเกมลาลิก้าสเปนคู่ระหว่างเซบีย่าพบเซลตาบีโก้ลงสนามเวลาตี 3ตรงนะครับเจ้าถิ่นเซบีย่าครับ18นัด20คะแนนนะครับขณะที่เซลตาบีโก้18นัด26คะแนนผลงานที่ผ่านมาเซบีย่า5เกมหลังสุดชนะ1เสมอ1แล้วก็แพ้ไป3เกมล่าสุดเนี่ยก็เปิดบ้านแพ้เลบันเต้นะครับ 0-3 ส่วนเซลตาบีโก้นะครับชนะ2เสมอ1แพ้2ครับล่าสุดเปิดบ้านชนะวาเลนเซียนะครับ4-1คู่นี้ตามสถิติที่เจอกันนะครับสูสีครับ5ครั้งหลังเป็นทางเซบีย่าชนะ1เกมแล้วก็เซลตาบิโก้ชนะ2เกมนะครับจบด้วยการเสมอกัน2เกมวันนี้ก็คือเลือกฝั่งได้นะครับก็ถ้าเทียบฟอร์มการเล่นชั่วโมงนี้เป็นเซลตาบิโก้ที่ดูดีกว่านะครับไปเทียบขุมกำลังตัวผู้เล่นก็ดูจะเหนือกว่าครับเพราะฉะนั้นเนี่ยอย่างน้อยเชื่อว่ามีแต้มกลับออกไปนะครับแล้วก็ลุ้นถึง3แต้มได้ครับคู่นี้เลือกเซลตาบิโก้ครับ ก็เป็นทั้ง3คู่ที่มาฝากกันนะครับอย่างไรเพิ่มเติมสามารถคอมเมนต์เข้ามาสอบถามกันได้ วันนี้ลากันไปก่อนครับสวัสดีครับ